สวัสดีครับ วันนี้ก็นำเสนอเมนูนะครับ เครื่องในไก่นะครับทุกคน ตัว ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เอาชิ้นเครื่องในไก่มาซอยนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ นะครับผม พอดีกินนะ อันนี้คืออาหารมื้อค่ำสำหรับผมนะครับ แล้วก็เป็นอาหารที่เน้นผัก เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาตะไคร้มาซอย ซอย ซอยให้เป็นชิ้นสวยๆ นะครับผม ไม่สวยก็นะ เราจะไปตำอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นซอยข่าใส่นิดๆ นะครับผม เสร็จแล้วก็พริกมาตำนะครับ ใส่กระเทียมแล้วก็ตำ ตำ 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 เสร็จแล้วก็ใส่ข่าที่เราซอยไว้นะครับ ใส่ลงไป ตำ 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 ให้ละเอียดเลยนะครับผม ตำ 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 ว่าเนื้อข้างในไก่เป็นยังไงบ้างนะครับ สุกหรือยังนะครับ เราก็เช็คดูก่อนนะครับ หอมหรือยัง หอมแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับผม เยี่ยม แจ๋ว
หลังจากที่ท่านได้จัดตั้งสำนักวิปัสสนากรรมฐานขึ้นแล้วได้ 1 ปี ข่าวลือเรื่องนายไก่ฮวดเห็นลำแสงประหลาดเดียวก็พอใจแล้ว จะอยู่รักษาองค์พระธาตุไปจนกว่าจะ เข้าไปในปากคนไข้ แล้วก็กลับออกมาเข้าสู่ร่างสามเณรดังเดิม จากนั้นสามเณรก็พ่นก้อนนิ่วออกมาจากทางปาก นับว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกอยู่ไม่น้อย และก็มีเรื่องเล่ากันอย่างพิสดารว่า พญานาคราชที่ประทับร่างทรง ได้รักษาชาวบ้านให้หายจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวอย่างน่าอัศจรรย์มาก โดยการสูบเลือดของคนไข้ แล้วพ่นออกมาจากทางร่างทรงจนเต็มกระโถน จากนั้นคนไข้ก็หายเป็นปกติ ซึ่งเป็นข่าวที่เลื่องลือกันมากถึงความอัศจรรย์นี้ นอกจากพญานาคราชจะรักษาโรคอื่นๆ ได้แล้ว ยังรักษาพวกผีเข้าคุณไสยได้ด้วย เช่นเอาตะปู เอาเส้นผม เอากระดูกผีออกจากท้องคนไข้ได้ด้วย ท่านเจ้าคุณบอกว่า พวกคุณไสยนี้เป็นวิชาลึกลับที่ร้ายกาจมาก พญานาคราชสามารถตรวจดูได้ง่าย เพราะเป็นวัตถุที่มีอยู่ในโลก แต่ถ้าเป็นผีร้ายเข้าสิงร่างคน จะมองเห็นเป็นจุดดำๆ หลบซ่อนอยู่ในร่างกายคนไข้ พญานาคราชบอกให้ออก บางตนก็ออกง่ายๆ บางตนก็ไม่ยอมออก พญานาคจะคอยยืนกำกับให้ร่างทรงท่องคาถาที่พญานาคบอก